สวัสดีเพื่อน ยินดีต้อนรับสู่บันทึกการซื้อขายวันนี้ เป้าหมายของวิดีโอนี้คือการเดินทางของการซื้อขายเริ่มต้นด้วย10 ดอลลาร์ของฉัน ฉันได้ทำตามแผนของฉัน เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2567 เวลา 17:41 น44 วินาทีฉันได้เปิดคำสั่ง2ครั้ง คำสั่งซื้อ2ครั้งนี้จะคำนวณได้รับกำไรและหยุดการตั้งค่าการขาดทุน การตั้งค่ากำไรประมาณ 10% จากกองทุนเริ่มต้น คำสั่งซื้อเปิดที่ราคา 2,518.7 ในตอนท้ายของคำสั่งซื้อนี้ฉันได้กำไรที่ 24.6 USD โปรดอย่าลืมตรวจสอบวิดีโอถัดไปและสมัครรับข้อมูลการอัปเดตบันทึกการซื้อขายปกติเพิ่มเติม